ปกติหลายคนใช้ iPhone นะครับ อาจจะใส่เคสหรือว่าไม่ใส่เคสนะครับ บางคนมีซองผ้าแล้วกันนี้ใส่เก็บไว้นะครับ ก็โอเคดีเหมือนกันนะครับ แต่ หากใครต้องการเคสนะครับ ตัวนี้เป็นเคสของ Hi-Shield นะครับ ก็เป็นตัวเลือกเคสอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ นะครับเป็นตัวเคสของ Hi-Shield นะครับ สำหรับ iPhone 16 นะครับตัวนี้ นะครับดีไซน์ปอ iPhone 16 เป็นสีดำแบบ MagSafe นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาแกะกล่องแล้วก็ ลองใส่ให้เพื่อนได้ดูนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ดูในตะกร้าได้นะครับ ตัวเคสก็มาในแพ็กเกจหน้าการนี้เลยนะครับ นะครับ ก็มีตัว กันการบิดต่างๆนะครับ ตัวเคสมีเว้นช่องต่างๆไว้ครบนะครับ เราใช้กับ iPhone 16 นะครับ เช็ดก่อนก็ดีนะครับ เผื่อมีฝุ่นตามกรอบด้านข้างหรือว่าด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ก็แนะนำให้เช็ดก่อนที่จะใส่เคสนะครับ ตามปุ่มต่างๆ เผื่อบางครั้งหลายคน ใช้งานนะครับ มี ฝุ่นเกาะตามกรอบเครื่องนะครับ จากนั้นก็ใส่ได้ตามปกติเลยนะครับ ใส่ด้านที่มีปุ่ม ด้านไหนก็ได้นะครับ นะครับใส่ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ ดันอีกข้างหนึ่งครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเคสทุกมุมมี นูนขึ้นมาที่มุมนะครับ เพื่อกันกระแทกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ช่วยซอฟแรงนะครับ นะครับ ด้านหลังก็ยัง เห็นสีดำอยู่นะครับ มีโลโก้ Hi-Shield นะครับ เว้นช่องต่างๆ เราติด กันรอยเลนส์กล้องก็ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานนะครับ นะครับ ด้านข้าง texture ลักษณะนี้นะครับ จับถือไม่ลื่นนะครับ นะครับ มีเว้นปุ่ม Camera Control นะครับ ปุ่มกดนะครับ ตรงนะครับ ตรงนะครับ เพิ่มลดเสียงต่างตรงนะครับ ปุ่มเรียกแอปต่างรัฐต่างๆ Action นะครับ ตรงนะครับ เว้นช่องลำโพง ช่องชาร์จ ต่างๆ โอเคนะครับ นะครับ ก็มาแกะกล่องให้เพื่อนได้ดูสำหรับคนที่กำลังมองหาเคส iPhone นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ไม่เฉพาะ iPhone 16 แต่รุ่นที่เราใช้คือ iPhone 16 นะครับ Hi-Shield นะครับ ติดกระจกกันรอย ตัวขอบ เคสก็เลยกระจกกันรอยขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อนๆสนใจดูในตะกร้าได้นะครับ